ศึกคาราบาวคัพฮอบก่อนฮองชนะเลิศคู่ระหว่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเกมนี้ทางฝั่งเอนโซ มาเรสกา นายใหญ่ของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมีการโรเตชั่นหลายตำแหน่ง โดยนำทัพมาในเกมนี้นักเตะระดับซีเนียร์ก็เป็นทางฝั่งไกเซโด โดยเริ่มเกมมาก็เป็นทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีที่บุกบี้ขยี้ทางฝั่งเจ้าถิ่น แต่สุดท้ายแล้วก็ยังจบลงด้วยผลเสมอกันที่ 0 ประตูต่อ 0 ใน 45 นาทีแรก มาต่อในครึ่งหลังทางฝั่งเอนโซ มาเรสกาก็เริ่มเปลี่ยนนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมของเขาลงมาอย่างเช่น กานาโซ รวมทั้งเจ้าเปโดและเปโดเนโตอีกด้วย โดยพอนาที 57 ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็ได้เฮจากทางฝั่งกานาโซซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีออกนำทางฝั่งคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 0 ในนาที 57 แต่ถัดมาในนาที 75 ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ได้เฮจากทางฝั่งเดวิด ทันบูซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ตามตีเสมอสิงโตน้ำเงินครามเชลซีด้วยสกอร์ 1 ประตูต่อ 1 ในนาที 75 แต่ถัดมาในนาที 82 ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีก็ได้เฮอีกครั้งจากทางฝั่งซันโตสแอสซิสต์ทางฝั่งเปโดเนโตซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีออกนำทางฝั่งคาร์ดิฟฟ์ซิตี้อีกครั้งด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 1 โอ้โห สุดๆ จริงๆ และท้ายเกมทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้เฮอีกครั้งจากทางฝั่งโจเอา เปโด แอสซิสต์ทางฝั่งกานาโซซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีหนีห่างทางฝั่งคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 ในนาที 90 บวก 3 โอ้โห สุดๆ จริงๆ ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซี หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ทำประตูเพิ่มบ่ได้ ทำให้ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีบุกเอาชนะทางฝั่งคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 พร้อมทะลุเข้าไปในฮอบฮองชนะเลิศของคาราบาวคัพของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในฤดูกาลนี้ โอ้โห สุดๆ จริงๆ สถิติหลังเกมทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างคาร์ดิฟฟ์ซิตี้ครองบอลไปเพียง 46% ส่วนทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครองบอลไปถึง 54% ในเกมนี้ทางฝั่งคาร์ดิฟฟ์ซิตี้สร้างโอกาสยิงเพียง 10 ครั้ง เข้ากรอบ 4 ครั้งเป็น 1 ประตู ส่วนทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีสร้างโอกาสยิงถึง 20 ครั้ง เข้ากรอบ 7 ครั้งเป็น 3 ประตู โอ้โห สถิตินี่ทางฝั่งสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเหนือกว่าเห็นเห็น